นายกรัฐมนตรีเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการเช้าวันนี้ ฉลอง หกสิบ ปีความสัมพันธ์ไทยสิงคโปร์ พร้อมผลักดันความร่วมมือเศรษฐกิจดิจิทัลและสาธารณสุข สร้างพลังขับเคลื่อนใหม่ให้ภูมิภาคอาเซียน ติดตามจากช่วงเคาะข่าวเล่าประเด็นค่ะ
เคาะข่าวเล่าประเด็น
การเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์อย่างเป็นทางการของนายอนุทิน ชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรีในครั้งนี้ ไม่เพียงเพื่อเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีความสัมพันธ์อันยาวนานระหว่างสองประเทศ แต่ยังเป็นโอกาสสำคัญในการต่อยอดความร่วมมือทางเศรษฐกิจ การลงทุน และการยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนทั้งสองฝ่าย โดยนายสิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าการเยือนตามคำเชิญของนายลอเรน หว่อง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ ถือเป็นการเยือนต่างประเทศครั้งที่สี่ของนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความสำคัญในโอกาสครบรอบ หกสิบ ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยและสิงคโปร์ รวมถึงเป็นการตอบแทนการเยือนไทยของนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เมื่อปลายปีที่ผ่านมา โดยผู้นำทั้งสองประเทศจะหารือทวิภาคีเพื่อสานต่อผลการประชุมสุดยอดอาเซียนที่ผ่านมา เน้นประเด็นการส่งเสริมความมั่นคงทางอาหารและพลังงาน การพัฒนาเศรษฐกิจดิจิทัล และเศรษฐกิจสีเขียว รวมถึงความร่วมมือด้านสาธารณสุข การดูแลผู้สูงอายุ และการป้องกันอาชญากรรมข้ามชาติ โดยเฉพาะปัญหาออนไลน์สแกม
อันดับแรกก็คือเรื่องเกี่ยวกับ Green Economy คือเรื่องเกี่ยวกับอาเซียน Green เป็นเรื่องเกี่ยวกับพลังงาน ซึ่งจะได้ประโยชน์ทั้งไทยและก็สิงคโปร์ เรื่องของ food เรื่องของอาหาร เรื่องของเทคโนโลยี เรื่องของสแกมเมอร์ ก็คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่มีความสำคัญทุกเรื่อง ก็จะเชิญทางท่านนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์เนี่ยมาร่วมในการที่จะประชุมสแกมเมอร์ในเดือนธันวาที่จะถึงนี้ด้วย จะเป็นทั้งเรื่องของการให้ความร่วมมือกันในเรื่องของฝ่ายป้องกันความการแลกเปลี่ยนข้อมูลซึ่งกันและกัน อีกทั้งในเรื่องของ FinTech หรือ Financial Technology ที่เขามีความชำนาญที่จะได้ทำความร่วมมือกันต่อ และเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่จะสามารถติดตามจับกลุ่มกรณีสแกมเมอร์ได้
นอกจากนี้ยังจะมีการลงนามเอกสารความร่วมมือสองฉบับ ได้แก่บันทึกความร่วมมือด้านการค้าข้าวระหว่างรัฐบาลไทยและรัฐบาลสิงคโปร์เพื่อสนับสนุนความมั่นคงทางอาหาร และบันทึกความเข้าใจระหว่างกรมการแพทย์ของไทยกับสิงคโปร์ Health Service เพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และพัฒนาการดูแลผู้สูงอายุอย่างมีประสิทธิภาพ โอกาสนี้นายกรัฐมนตรีจะกล่าวปาฐกถาพิเศษในงานเสร็จ Government Roadshow สองพันยี่สิบห้า เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่นักลงทุน และตอกย้ำศักยภาพของประเทศไทยในเวทีเศรษฐกิจภูมิภาค
การลงนามความร่วมมือ ซึ่งท่านนายกก็เป็นสักขีพยานในเรื่องของ Food Security ก็คือทางสิงคโปร์เนี่ยก็น่าจะขอให้ไทยเนี่ยเป็นแหล่งในการจัดเตรียมอาหารในกรณีที่ฉุกเฉินจำเป็น หรืออาจจะขยายไปถึงขนาดเป็น Food Storage อย่างนี้เป็นต้น นอกจากนั้นแล้วก็ยังจะมีการไปพบปะพูดคุยกับกลุ่มนักธุรกิจที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ไปเชิญชวนเขามาลงทุน
การเยือนสิงคโปร์ครั้งนี้จึงเป็นทั้งการเฉลิมฉลอง หกสิบ ปีแห่งมิตรภาพ และต่อยอดความร่วมมือทางเศรษฐกิจและสังคม เพื่อขับเคลื่อนอาเซียนสู่อนาคตดิจิทัลที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน วาสนาตระเกตรายงาน